มี quest เอ้ย quest วันนี้ไม่ยากเท่าไหร่คิดว่าน่าทำได้
เป็นไง ไม่ยากเท่าไหร่น่าจะเท่าแขน
quest วันนี้เป็น
เท่าแขนเลยเหรอครับเกินไปไหม จะใหญ่ไปนะ
<laughs> เพชรอะไรเอ่ย
quest เป็น roleplay เป็นอาบังครับ ให้พูดลงท้ายว่า น้านายจ๋า
นะจ๊ะนายจ๋า
เอ้ย แต่ละบังนี่ต้องบอกว่ามีเขาเรียกว่าอะไรเป็นสินค้าแล้วนี่เดี๋ยว แล้วจะชวนผมเข้ามาทำไม
เอาก็ผมเป็น killer ก่อนไม่ใช่หรอ
ผีครับ ไม่ทางนู้นเป็น killer ก่อนจาน
โอ้โหเจ
อ๋ออุ้ย
โอ้โ
โอ้ไม่
แล้ว
ห
เตรียมพร้อมเลยอ่ะเจไหวปะ
ผมแบบ
ผมรีบ
เนี่ยเจ ไหวหรือเปล่า
โอ
เจน้เย็นเจนเย็นเจนเย็นเจ
นี่ชวนเข้าห้องแล้ว
แล้วผมคันไม้คันมือไงผมคันเนื้อคันตัวไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> มีบังขายโรตีคนหนึ่งใครขายโรตีดี
ใครขายโรตีเฮ้ย
ใครขายโรตีใครขายโรตี
ไอเจเลือกเจ
เดี๋ยวผมขายเองเดี๋ยวผมขายเองโรตี
ให้โซโฮครับให้โซโฮถ่ะให้โซโฮขาย
พี่เอก โอเคพี่เอกขายโรตีนะนายจ๋านะฮะมีขายถั่วด้วยขายถั่วที่สอง
ขายถั่วให้มาร์ตี้แล้วกันครับ
เอามาตี้ขายถั่วนะ ขายน้ำขายน้ำแบบนี้ต้องมีท่าเยอะหน่อยนะเคยเห็นในคลิปปะ
ขายน้ำให้อลิสครับให้อลิส
อลิสขายน้ำนะครับผม
เฮ้ย ทำไมทั้งอลิส พอน้ำมาอลิสเนาะ
<laughs> อลิสขายน้ำ
ผู้ชายขายน้ำไง
<laughs> แล้วก็น้ำแข็งใสช่วงนี้มันร้อนช่วงนี้มันจะร้อนแล้วแต่เมษาแล้วใคร
น้ำแข็งใสก็นั่นแหละเหลือคนสุดท้ายแล้วครับให้สเนปนะครับ
คนสุดท้าย ให้สเนปขายน้ำแข็งใสนะไปขอยืม
นึกว่าจะขายมุ้ง
ขายมุ้งเลยเหรอจะขายมุ้งไหมเบนซ์
ได้ครับขายอะไรก็ได้ผมขายได้หมด
เอาขายมุ้งนะอุ้ยขายได้หมดด้วยว่ะเอาว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นขายมุ้งแทน เขาบอกว่าฝากระวังนะประสบการณ์จุก5 ปีนะเมื่อกี้
โอ้โห
<laughs>
หมายถึงเล่น5 ปี
เขาเล่นเป็น killer หรือ sur อ่ะนักคราชอ่ะ
นักลาเล่นเซอร์อาจารย์
โอเคโอเค
เจอแน่เจอแน่นอน จังหวะ
ผมจะคอย
โรตีไหมจ้านายจ๋า
โอ้ยโมลีด้วยอ่ะโอ้โหเรียบร้อย
มอลีด้วย
ไอเจ reflex ช้าอย่างนี้แสดงว่าดู
โอ้
stream Sniper Rifle
เอา stream มันก็ดีเรียประมาณ3-4 วิไง
แล้วจะได้พับมาเองเหรอวะสปิริตอะ
ของสเนปขึ้นทุกครั้งจริงครับลงอะไรเพิ่มแน่นอนใช่ครับ
มันต้องป่วนไว้ต้องวิ่งป่วนอะวิ่งป่วนยังไงก็ได้ มันต้องมีคนแต่มันต้องถูกคอยไปวิ่งป่วนให้ก็ได้
อ๋อเขาบอกว่ากูปิดชื่อคนอื่นไงมันเลยขึ้นชื่อตัวละครแทน
ให้
โอ้
อ้าว
เบนไปเล่นใช่ปะให้เบนไปเล่นเนาะตอนเนี้ย
ทำยังไงก็ได้ให้ได้เลขสี่อ่ะ
ใช่ปะ
มันจะเล่นได้เหรอวะแค่สปิริตอะ
ตะลุไหมจ้านายจ๋า
ไอ้ก๊อฟ
บางเอาถั่วมาให้จ้านายจ๋า
ต้องได้4วันเนี้ย
เฮ้ยเขาเอาจริงนะเว้ยคนเนี้ยกูบอกก่อนนะเขาฆ่าผู้หญิง4คนแบบอาจารย์เจเลย
เอ้าเขาก็ลองจัดเต็มเลยเปล่าอุ้ย กูเห็น
มาแล้ว
perk เขาแล้วว่ะแต่กูจะไม่ spoil นะ
อยู่บนหัวอยู่
อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยอยู่ห้องเย็นกับกู
เอาละ
อยู่ข้างล่างโอเค
อ๋ออยู่ข้างล่างนี่หว่า
ครับจังหวะนี้
อยู่ข้างล่างเหรอนายจ๋าใช่ไหม
จ้า
ปูนให้อยู่นะจ๊ะนายจ๋า
จุก
ขึ้น
จัดไปเลย
อยู่ปะเนี่ย
ข้างบนแล้วขึ้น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 ข้างบนแล้ว
นะจ้านายจ๋า ฮะ
นายจ้านายจ๋า
ข้างบนแล้ว หนีก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเฟรมมาแล้วจริงเอาจริง
ปูนให้อยู่ปูนให้อยู่ปูนให้อยู่
มาแล้วมาแล้ว
ปูนให้อยู่นะจ๊ะนายจ๋าโรตีเสร็จแล้วหนึ่งอันจ้ะนายจ๋า
ลงแล้ว
อยู่กับกูนะจ๊ะนายจ๋าตัวนี้อยากได้มุงรวดตัวนี้อยากได้มุงรวด
จูอ่ะ
ตัวนี้อยากได้มุงรวดโดนกู1,000แค่นั้น
ถือฝาไปแล้วนะจ๊ะจ๋าเข้ามาเล่นตรงบูไหมจ๊ะนายจ๋าเดี๋ยว
กระทืบ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้านายจ๋ามาแล้วจ้านายจ๋า
รอ ข้างล่างข้างบน
ไม่ได้ขาย
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างบนนายจ๋า
น้ำ
จ้าอยู่ข้างล่างจ้า
แถวบูนเลยไหมจ๊ะ
หลงจ้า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 
วิ่งเหนื่อยๆน้ำไหมจ๊ะ
หลงไปแล้วจ้านายจ๋า
เขาอยู่ไหนไม่รู้นะจ๊ะนายจ๋า
หลุดหล่อเบนซ์
หลงจ้าแล้วจ้าหลงแล้วจ้านายจ๋า สงสัยจะไปกินโรตีแล้วตัวนี้
หลง ไปแล้วโหระแวงมาเฮ้ยอยู่กับกูนะเนี่ย
กูปั่น
อยู่กับผมอยู่กับผมนะจ๊ะนายจ๋า
ปั่นให้ เบนซ์ไอ้เบนซ์
อ๋อกระทืบกระทืบ
ไป รอขายมึงขายอะไรวะ
เอกขายอะไรวะ
มุงรวดมุงรวด
มึงไปขายรอขายมึงรวดช่วยบังเจเลย
อยู่ไหนอะ บังเจอยู่ไหน
ไปไหนแล้วไม่รู้จ๊ะนายจ๋า
เขาขึ้นประตูเขาขึ้นประตูเขาอยู่
อยู่ห้องเย็นอ่ะ
บังเจขายน้ำ
กับบังเอกอยู่กับบังเอก
ไปแล้ว
อยู่เลยอยู่
นะจ๊ะนาย
ไปแล้ว
เลยอยู่เลยอยู่เลย
จ๋า
โอเคโอเคโอเค
ไปแล้วนายจ๋า
กระทืบเครื่อง
กูอยู่ตรงกูอยู่ใกล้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 บูนเลยกู
น้ำไปจ้านายจ๋า
เออพี่เอก
อยู่ใกล้ใกล้บูนเลย
เล่นเลยจ้านายจ๋า
ตามแล้ว เฮ้ยยังโอ้โห
ขอปั้นก่อน
อยู่กับบางก๊อฟนะจ๊ะนายจ๋า
ใช่จ้า
บางก๊อฟจะขายอะไรกับเขา
บางก๊อฟขายอะไรนะ
ขายถั่วจ้า
ขายถั่ว สงสัยตัวนี้
ก็ขายเถื่อจ้า
สงสัยอยากกินถั่วตัวนี้อยากกินถั่ว
กินถั่วแต่ต้องกินน้ำต่อนะจ๊ะนายจ๋า ติดคอ
เฟสเฟส
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วจ๊ะนายจ๋า
help me
บางเบนจัดบางเบนจัดจ้านายจ๋าหา
อยู่ตรงบูนป่ะ
ได้เลยได้เลยได้เลยล้มเลยนะล้มไม้เลยนะจ๊ะนายจ๋า
ไม้เลยจ้านายจ๋าอยู่ใกล้จ้ะอยู่ใกล้จ้ะ ได้จ้านายจ๋า อย่าลืมกดชี้ไม้ชี้มือนะจ๊ะนายจ๋า
โอ้ยโอ้ย ล้มเหรอ
ได้ยังจ๊ะได้ยังจ๊ะนายจ๋าโอเคจ้านายจ๋าโอเคจ้านายจ๋า
ได้แล้วจ้ะได้แล้วจ้ะนายจ๋าได้แล้วจ้ะ ได้แล้วจ้ะนายจ๋าได้แล้วจ้ะได้แล้วจ้ะ
จัดเองเลยจ้านายจ๋า
จัดไปจ้ะจัดไปจ้ะ
เดี๋ยวเราพับไม้ให้แล้ววิ่งฉีกเลยนะจ๊ะนายจ๋า
โอเคจ้ะ
เดี๋ยวเรายกไม้ให้
บังมาขายโรตีแถวนี้
มันระแวงจ้ะตัว
นะจ๊ะ
หน่อยบัง
นี้ระแวงจัดเลยนะตัวนี้ระแวงจัดเลยจ้ะ
ขายโรตีแถวนี้เลย
ระแวงเลยจ้ะนายจ๋า
ตัวนี้ระแวงจัดเลยระแวงระแวงระแวงตัวนี้ระแวง
ไม่ รอเอารอส่งโรตีเบนซ์อยู่จ้ะนายจ๋า
เอาไปก่อนเลยมุงลวด1 EA
แล้ววิ่งยาวๆเลยนะจ๊ะนายจ๋า
นี่ไง
วิ่งเลยนะจ๊ะ
โม
ล่ะ
วิ่งยาววิ่งยาวแอบเลยจ้ะอย่าวิ่งกระโดดเข้าไปนะเขาก็พังไม้สิจ้ะนายจ๋า
เข้าไป
เห็นไหมจ๊ะนายจ๋า
ยกเองได้ปะหมายอ่ะ
เฮ้ยถั่วอยู่ไหนเนี่ยบ
ยกไม่ได้จ้ะนายจ๋า
ถั่วอยู่นี่จ้า
างก๊อฟอยู่ไหนบางก๊อฟ อยู่ไหน <laughs> ชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นล่าง ชั้นล่างเจอนายจ๋า
เอาเจอฉันจ้ะนายจ๋า
โอเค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 
เจอฉันจ้ะนายจ๋า
ฉันรอดแล้วไอ้ตัวนี้เอามุงลวดไปแล้ว 1 EA
ห้องน้ำข้างล่างเล่นไปแล้วนะจ๊ะสองแผ่นนายจ๋า
โอ้โหรีบเหรอ
โอเค เดี๋ยวยกไม้เดี๋ยวยกไม้
เขาเดินไปไหนไม่รู้นะจ๊ะเอ้าเขาพัง
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ
กระทืบกระทืบ
ไม้ไปแล้วจ้ะนายจ๋า
ไปที่อื่นไปที่อื่นเลยเสร็จแล้ว
โอ้
บางเบนอยู่
ข้างล่างปั่น
โห
ไหนจ้านายจ๋า
อยู่บูจ้ะเอ้ยฉันอยู่บูฉันอยู่บูจ้ะกำลังจะล้ม
ได้
ล่างบนจ้านายจ๋า
กำลังจะล้มกำลังจะล้มใกล้ใกล้ใกล้บูใกล้บูใกล้บู
บุญ
ล่างบน
ชั้นล่าง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าจ้าเห็นหรือเปล่าจ้า
รอไปรอหน่อยคนหนึ่งจ้านายจ๋า
ไม่กล้าไม่กล้าระแวงอีกแล้วจ้าระแวงอีกแล้วจ้านายจ๋า
โอเคได้ไหมจ้านายจ๋า
ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า
โอเคโอเค
ไปเองใช่ปะ
สงสัยตัวนี้อยากได้มุงลวดอีก1
โอเค
EA นะตัวนี้
เบนไปเองนะ
เอาเองได้จ้านายจ๋า
ตัวนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวผมปั่นนะงั้นอ่ะ
ปั่นเลยจ้านายจ๋า
ตัวนี้ ตัวนี้จะเอามุงลวดอีก
เฮ้ยเหมือน
อยู่ข้างล่างเหรออยู่ข้างล่างเหรอผีอ่ะ
ไม่กล้าเลย ใช่ใช่
เออเออ
ใช่ เก็บไปฝัน
ระแวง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  โดนอีกหนึ่งทีนะโดน
อ่
บางเบน
อีกหนึ่ง
า
ขึ้นบนเลยนะ
EA นะจ๊ะนายจ๋า
โดน
จ๊ะนายจ๋าบางเบนขึ้นบนเลยจ้ะนายจ๋าขึ้น
อ่า
โอเคจ้ะโอเคจ้ะโอเคจ้ะ
บนเลยจ้ะ ขึ้นบนเลยจ้ะนายจ๋าเดี๋ยวรอป่วนให้จ้ะนายจ๋า เอาพังไม้ไปแล้วนะจ๊ะนายจ๋า
อยู่ข้างบนบูเลยจ้ะ
มาเร็วมาเร็วเฮ้ยเดี๋ยวยิวให้ไหมบางเบนมาดิ
โอเคจ้ะนายจ๋า
น่าจะมานะมันน่าจะมานะ
หรือมันตามวะ
ผีตามผีตาม
ไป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  เฮ้ยไปเหรอ
อ้าวไม่มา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 
ไม่
งั้น
สงสัยไป
มาไม่มาไม่มาไม่มา
ฮิวเลยจ้ะนายจ๋า
ยิวให้อยู่จ้านายจ๋า น้ำไม่จ้านายจ๋าเหนื่อย โอ้เหยียบไม่ได้ว่ะ ตันเลยอ่ะตรงนี้
เฮ้ยเขาไปจ้ะนายจ๋าเขาไปจ้ะนายจ๋า
เซ็ตเซ็ต
ฮิวเซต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 
เซ็ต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 วิ่งแล้ว
โอเคจ้ะนายจ๋า
ฮิวเซตฮิวเซต บังให้บังให้บังให้
เปเลยแล้วกันนี่
โอเคจ้ะนายจ๋า
แสบตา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 แสบอีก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 
โอเค บางเบนจัดการเลยครับ บางเบนจัดการเลยนะจ๊ะนายจ๋า
บางเว้นยังป่วน
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหเดินสะบัดเมาส์เดินสะบัด
ไปบล็อก
โอ้ยมัน
ไปบล็อก ไปบล็อก
เดินสะบัดหน้าไปนู่นแล้วนะ
ไปซื้อถั่วแล้วมันไปซื้อถั่วแล้ว
อยู่กูอยู่กู
มันไปซื้อถั่วแล้ว
ไปรอบล็อกให้ไปรอบล็อกให้บางก๊อฟเลยบางเบนไปรอบล็อกให้บางก๊อฟเลยจ้ะ
ได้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 
พี่เบนซ์ไม่ keep character เลย โอ้โห
ไม่คิดตรงไหน
มีใครไปรอช่วยบางเบนไหมจ๊ะนายจ๋า
บังตามใครอยู่เนี่ย
ไม่ไล่
เขาเป็ด
ไม่ไล่แล้วไม่เอาแล้วมุ้งลวดไม่เอาไม่เอามุ้งลวด
โอ้ โอ้โอ้อยู่กับบังเก อยู่กับบังเกเฮ้
ไม่เอาลุงลวดแล้วจ้ะนายจ๋า
บางเจบางโอเค เดี๋
เอารอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วพี่
ยวยกไม้ให้นะจ๊ะนายจ๋า เอากับพังไม้จ้ะนายจ๋า
เอ้ย
บางเบนรอตรงไม้เลยนะจ๊ะนายจ๋าเขามาจ้ะเขามาจ้ะเขามาจ้ะเขาเป็ดมาจ้ะบางเบนเขาเป็ดมาจ้ะ
ได้เลยได้เลย
ผม
รอบล็อกเล่นแถวไม้เลยจ้ะนายจ๋า
เอง
อุ้ย
โอเคจ้ะนายจ๋า
แต่ผมไม่มีนะ
เดี๋ยวรอบล็อกให้จ้ะมีลุกโอเคไม่เป็นไรมีเดี๋ยวรอพับให้มีลุกค่ะบุญลุกจ้ะนายจ๋า
โอเค
กลับไปกลับไปกลับไปแล้วกลับไปแล้วจ้ะกลับไปซื้อน้ำกลับไปซื้อน้ำจากบังเจจ้ะ
บุญลุกนะจ๊ะนายจ๋า เข้าไปนอนในไม้หน่อยจ้ะนายจ๋า
เนี่ยในไม้แล้ว
ลุกได้ลุกเลยนะจ๊ะนายจ๋าลุกได้ลุกเลยนะจ๊ะนายจ๋า
โอเคโอเค กำลังจะ
เขายัดไม้มาแล้วนะจ๊ะนายจ๋าลุกได้ลุกมาเลยนะจ๊ะนายจ๋าสวยจ้ะนายจ๋า
ไปแล้วจ้า เจอกันจ้า
เกมพวกนั้นมันเล่นตื่นเต้นจังวะ
นอนไม้รอได้นะจ๊ะนายจ๋าเดี๋ยวรอจ้ะนายจ๋า
ได้เลยจ้ะ อยู่ไม้จ้ะอยู่ไม้อยู่ไม้อยู่ไม้รอให้หน่อยรอให้หน่อยรอให้หน่อยจ้ะ
โอเคจ้ะนายจ๋า เดี๋ยวรอจ้ะนายจ๋า
ไม่กล้าไม่กล้า
ปั่นป่วน
เดี๋ยวรอจ้ะนายได้
แล้วไปเลยไปเลยจ้ะไปเลยไปเลยไม่กล้าจ้ะ
โอเคค่ะนายจ๋า
ไม่ไม่กล้า
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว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 
โอ้โห เดี๋ยวปั่นตรงนี้มึนๆเลยนะจ๊ะ
อย่าให้มันเห็นตัวนะจ๊ะ
เฮ้ยบักมานี่ดิบักก๊อฟ
อ้
โอเคจ้ะแล้
บักก๊อฟปั่นแล้ว
าวมุงลวดไปอีกหนึ่ง
ววิ่งฉีกมาแผ่นที่บางเอก
อ้าว
EA
ฮิวนะจ๊ะนายจ๋า
ใจเล่นใจ
ได้เลยจ้ะ
วิ่งฉีกมาแผ่น
เล่น
ได้เลยได้เลย
นี้ได้จ้ะ
เดี๋ยวจะยกไม้ให้ถ้าเขาไม่เนี่ยโอ้เขาพังว่ะ
บางเบนกระโดดข้ามไม้อย่างเดียวบางเบนเขาก็พังไม้ดิโอ้โห
เฮ้ย
เขาพังอยู่แล้วเอาเขาทิ้งเขาทิ้งเขาทิ้งจ้ะ
เฮ้ย
เขาสงสัยเขา
อยู่กับกูจ้านายจ๋า
มุงเขาได้มุง
เอาถั่ว อย่าเอาถั่วฉันไปอย่าเอาถั่วฉันไป เฮ้ยตามนะตามสุดลงล่างนะ
ไม่ไร
เขาต้องการ
ลงล่างลงล่าง
โอเคจ้ะนายจ๋า
ถั่วดำ
แล้วกันเดี๋ยว
เขาจะซื้อถั่ว เขาจะซื้อถั่ว
เดี๋ยวพูดให้ใหม่นะจ๊ะนายจ๋า
เฮ้ยเป็ดไปไหนแล้วอ่ะ
ลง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 นะลงลงแล้วลงแล้ว
เขาจะ
โอเค
อย่า
ซื้อถั่วจาก
โอเค
อันนี้ใครอ่ะ
เล่นนะจ๊ะ
บางก๊อฟ
อันนี้ใคร
นายจ๋า
บังอะไรเนี่ยบังอะไรเนี่ย
เอ้าหลงแล้วหลงบางก๊อฟไปแล้ว
ไหนอะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
บังเบนฮิวบังก๊อฟอยู่มาแล้วเป็นตัวอะไรบังให้ไปไปไปวิ่ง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 ไป
มาแล้ว
เฮ้ยคานเข้าคานเข้า
ได้จ้ะนายจ๋า
ได้แล้ว
โอ
ได้จ้ะ
ได้แล้วได้
เคนะ
นายจ๋า
แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ยมันไล่เขาไล่
โอเคจ้ะนายจ๋า
โอเคโอเคสวย
มันไปซื้อถั่วมันไปซื้อ
บางก๊อ
บางเบน
ถั่วจากบังก๊อฟจ้ะนายจ๋า
ฟออกมาจากตรงนั้นเลยจ้ะบางก๊อฟออกมาจากเลยจ้ะ
ออกมาจากตรงนั้นยังไงล่ะจ๊ะ
มันไล่มันจะเอาบังก๊อฟจ้ะ
ออกมาเลยจ้ะบางก๊อฟจ้ะ
มันจะเอาบังก๊อฟจ้ะนาย
อยู่กับฉัน
ไม่ไหวแล้ว
มา
จ้า
บังก๊อฟแล้วบังก๊อ
บางกอกเหรอ
เดี๋ยวขอฮิวก่อนนะจ้ะนายจ๋า
ฟใกล้แล้ววิ่งมาได้นะวิ่งมาตรงเราได้นะ
โอ้ย
ลุกบล็อกได้ลุกบล็อกได้
แล้วก็เจอฉันจ้าเจอบางเอกแล้วจ้าบาง
มาวิ่งมา
เอาไป
เอกมาแล้วจ้า
ได้
แล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปก่อนไปก่อน
เจอบางเอกแล้วนะจ๊ะนายจ๋า
อยู่ก่อน
กลับมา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 หาเรากลับมาหาเรา
บังคับมันกลับมาบังก๊อฟ
ไอ้เจ๊
ไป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 แล้วไปสองคนไปสองคนไปสองคน
โอเคโอเคโอเคปวด ไปคนหนึ่งจ้ะ โอเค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 
หนีแล้วหนีแล้ว
บางเบนลูกเองได้บางเบนลูกเองได้จ้ะนายจ๋า
วนวน คนขายแถวนี้แหละ
วิ่งทิพย์ ไข่น้ำไม่เจอในจ๋าเถอะนะ
วนวน
วิ่งมาวิ่งมา
วนไปวนไปวนไป
วิ่งมานี่วิ่งมา
ไม่มี
วนไป
นี่บล็อกได้วิ่งมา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 บล็อกได้วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ไม้ไม่มีไม้
พี่มาหาบางเบนได้จ้ะนายจ๋า
ไปหาเบนโอ้ยบังเบนช่วยด้วย
นี่ไงจ๊ะ นี่ไงล่ะ
เอ้
ไปนอนไหม
ย
ไปนอนไหมเลยจ้ะนายจ๋าไปนอนไหมได้เลยจ้ะ
เอ้ย
ไม่เอาแล้วจ้ะไม่เอาแล้วจ้ะไม่สนใจไม่สนใจแล้ว
นายจ๋า ครบจ้ะนายจ๋าครบได้จ้ะนายจ๋า
ไม่สนใจแล้วตามบังเจไปซื้อน้ำนะจ๊ะ
โอ้ยล้มล้ม
เรียบร้อย
โอ้โห
ล้มล้ม ล้มไม้ล้มไม้โอ้ยแขวนไม่ทันอ่ะ
โอ้ไม่ทันแล้วจ้ะนายจ๋า เดี๋ยวหาจุดบุญให้ใหม่นะจ๊ะเปลี่ยนที่นะจ๊ะนายจ๋า
บล็อกได้ไหม
เฮ้ยบล็อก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 นอนบล็อกนอนลงอย่างตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
เหมือนเมาเสานะ
แหละบล็อกล้มบล็อกล้มเลยบล็อกล้มเลยบล็อกล้มเลยแล้วเข้าบูนแล้วเข้าบูนแล้วเข้าบูนบล็อกล้มได้ไหมบล็อกครับสวยหลุดไหมจ๊ะนายจ๋านายจ๋าหลุดไหมจ๊ะนายจ๋าหลุดไหมจ๊ะ
เมาเสาแล้วจ้าเลยจ้ะ จะหลุดแล้วอีกทีเดียว
เอาสวยจ้ะนายจ๋าเข้าบูนจ้ะนายจ๋า
เอา เข้าบูแล้วจะอะไรจ๋า
มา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 ไม้เดิมไม้เดิมไม้เดิม
โอ้โห
ไม้เดิม
อยู่ตรงปูนเลยจ้ะนายจ๋าอยู่ตรงปูน
เบส
ชั้นกลาง
เลยจ้ะ
ชั้นกลางชั้นกลางมุงลวดรอแล้วจ้ะ กำลังวิ่งมากำลังวิ่งมาจ้ะ
เป็ด
กำลังวิ่งมาจ้ะบังเจ
แป๊บนึงนะเออตามไปก่อนเบนเล่นให้ก่อน เออชี้เลย
เฮ้ยมันอุ้มแล้ว
เฮ้ยอุ้มเลย
เหี้ยแล้ว
รอบนี้ไม่ลังเลแล้ว
เอาจริงเอาจริง
เฮ้ยบล็อกหลุดนะเนี่ยบล็อกหลุดนะเนี่ย บล็อกหลุดนะเนี่ยหาเสาไม่เจอบล็อกหลุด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 
มา
กลาง map กลาง map กลาง
บล็อกก่อนบล็อกก่อน
map บล็อกหลุดบล็อกหลุด
บล็อกก่อน
ของจ้ะนายจ๋า
เสาเดิม
สวยสุดแล้ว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 สวยสวยสวยไม้นู่นไม้นู่น
มาแล้วมาแล้ว โอเค
โอเค
ไม้นู่น
ไปเลย
จ้ะโอ
ไม้นู่นไม้
ไป
เคจ้ะนาย
นู่นไม้
เลยบังเบน
จ๋า
นู่นไม้นู่น ไม้นู่นไม้นู่นกลางมุงลวดไปแล้วกลางมุงลวดไปแล้ว
ไป
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
บังเบนเล่นนะเดี๋ยวปวดให้
ปล่อยให้หน่อยปล่อยให้หน่อยปล่อยให้หน่อยอย่า
มีใครรอมี
เดี๋ยวปวดให้
เพิ่งยุ่ง
ใครรอไหมไม่จ้ะนายจ๋า
โอเคโอเค
ได้แล้วจ้ะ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 วิ่งไป
รออยู่รอจุดรออยู่จ้านายจ๋ารออยู่
โอเคค่ะฉีก
เลยวิ่งจ้ะ
ไม่เปนะไม่เปนะปล่อยเบนเล่นนะเนี่ย
จ้ะฉีกเลยจ้ะ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โอเคฉีกให้
ฉีกเลยจ้ะนายจ๋าฉีกเลยจ้ะนาย
ได้แล้วใช่ไหมได้แล้วใช่ไหมบังเบน
มัน
จ๋า
ตามบังเจไปจ้ะมันตามบังเจไปจ้ะมันจะกิน
โอเค โอ้
ไม่กลับมา
ไม่มาไม่มาไม่
บังเอกบัง
กลับมากลับมากลับมา
มาไม่มา
กลับมากลับมาไปเลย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 
ไหวนะโอเค
เรียบร้อยจ้ะนายจ๋าข้ามฝั่งนะจ้ะนายจ๋าเดี๋ยวไอ้บุญที่หมายให้นะจ้ะนายจ๋าโอเคจ้ะนายจ๋า
โอเค ได้จ้า
ข้ามฝั่งแล้วจ้ะข้ามฝั่งแล้วจ้ะข้ามฝั่งแล้วจ้ะ
บางก๊อฟอยู่ไหนจ้านายจ๋า
ปั่นไฟอยู่ข้างล่างจ้า
โอเคจ้า
อุ้ย
เดี๋ยวบูนฝั่งใหม่ให้นะจ๊ะบางฝั่งนั้น
เปิดตู้จะเปิดตู้เปิดตู้จะเปิดตู้
เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้
สงสัยตัวนี้อยากได้ตู้ด้วยนะจ๊ะเนี่ยจ้า
ฝั่
บังก๊อฟจัดไว้หน่อยดิบังก๊อฟ
งนั้นไม้หมดแล้วนะนายจ๋า
โอเคเปลี่ยนฝั่งจ้ะเปลี่ยนฝั่งจ้ะ
โอเคบูนได้อยู่นะจ๊ะนายจ๋า
อยู่ไหนแล้วนี่
โอ้นี่เขาได้มุงลวดจากบางไปนี่คือสร้างบ้านได้แล้วนะ
อยู่กับฉันจ้า
อยู่กับบังก๊อฟนะตอนนี้
โอเคแม่โอเคจ้ะฝั่งนี้ไม้ยังเยอะอยู่นะจ๊ะนายจ๋า ขอไปปั่นไฟแป๊บนึงนะจ๊ะนายจ๋า
เดี๋ยวบังเจปั่นด้านบนได้เหรอ อ๋อย้ายไปแล้วตรงนู้นเนาะ
บางเบนเลือกครึ่งหลอดแล้วจ้ะนายจ๋า หลอดแล้วนะจ๊ะนายจ๋า
ดูตรงแล้วแห้ง
หลง
ตรงนี้จะ
ไม่เป็นไร
เหรอ
แห้งก็ได้
ไม่เป็นไรบังแค่ได้ขายมุงลวดก็โอเคแล้ว โอ้ยมาไล่บังก๊อฟอยู่ใช่ไหมน่ะ
เดี๋ยวบังก๊อฟ
หล มทุบเครื่องข้างล่าง
โอเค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 
โอเค น่าจะขึ้นมาหาบังเจนะดูจากเสียง
บางเบนไปฮิวให้บางก๊อฟเลยจ้ะนายจ๋า
ได้เลยได้เลยได้เลย
เสียงมันมานะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย มาแล้วอยู่กับบังเจเด้อ
โอเคจ้ะนายจ๋าไปแถวบูนได้จ้ะนายจ๋า
เอ้ยเราต้อง
เดี๋ยวให้บางเบนรอจ้ะ
โอเค
ให้บังก๊อฟตันตู้บ้างเลยว่าแบบนี้
โอเค
บางก๊อฟหาตู้ได้นะจ๊ะนายจ๋า
นี่ไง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 นี่นี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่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 เลย
เฮ้ย
เออ
ตามใครอยู่เปล่าตามบังอะไรอยู่นี่
อยู่กับบังเจแต่ว่าเจอบังเจลงมาข้างล่างละ
อ่ะหิวน้ำหิวน้ำไงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
บังเจชั้นบน
หิวน้ำมาหิวน้ำก็เอาไม่
มาแล้ว
เฮ้ย
จ้านายจ๋า
มาแล้วมา
เขามา
มาไม่จ้านายจ๋า
แล้วเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยบังก๊อฟเข้าเลย
จ้ะนายจ๋า บางก๊อฟเข้าเจอเลยจ้ะนายจ๋า บางก๊อฟสวยจ้ะนายจ๋า
โอ้
นายจ๋าสวยจ้ะนายจ๋า
บอดบอด บังเบนบอดด้วย
เฮ้ยขาตรงนี้เจอนะจ๊ะบาง
อยู่ไหมอยู่ไหมจ้ะอยู่ไหมมีคนรอไหมมีคนรอ
ตรงไหนโอเคเดี๋ยวรอจ้ะนายจ๋าเฮ้ยเขาไม่
ไม่เอาแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ
โอเคโอเคจ้ะนายจ๋า
อยู่ไหมจ้ะอยู่ไหมจ้ะอยู่ไหมจ้ะ
มา
โอเคเดี๋ยว
อยู่ไหม
เฮ้ย
รอจ้ะ
ให้
โอ
รอจ้ะ
เขาเองหน่อย
เคได้แล้วจ้ะได้แล้วจ้ะ
เอาโอเคได้แล้วจ้ะปั่นเลยจ้ะปั่นเลยจ้ะ
ได้แล้วจ้ะได้แล้วจ้ะ
ปั่นแล้วจ้ะ
โอเค
ผีตกคือ
ดู
ผีตะเขือ
พี่
เออ
ผีตะเขือ ปั่นก่อนโอ้เดี๋ยวไม่เสร็จ
เออปั่น
เดี๋ยวย้ายมาบูนมาข้างล่างให้จ้ะนายจ๋า
ว่าเดี๋ยว ว่าเดี๋ยวแห้งแล้วเนี่ย
เหมือนเฮ้ยมาแล้ว
ลุกเลยจ้ะนายจ๋าลุกเลยจ้ะ
กระทืบเครื่องบังเกตลอดเลยอ่ะโอ้โห
ลุกฮิวเลยจ้ะเลยนะจ๊ะบางเบนจะแห้งตายแล้วนะจ๊ะ
ได้แล้วจ้ะได้แล้วจ้ะ
ลุกเลยจ้ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกลับย้ำนะจ๊ะ
เดี๋ยวปั่นเครื่องให้นะจ๊ะ
ย้ำนะจ๊ะ
ทิวเครื่องจ้ะทิว
ผมก็จะปั่น
เลยนะ
เครื่องจ้ะทิว
อยู่
จ๊ะ
เครื่องจ้ะทิวเครื่องจ้ะ
แต่เขามาเอาเครื่องตลอดเลยนี่
ได้จ้ะได้จ้ะ
อยู่ที่เดิม
ตอนนี้ลูกค้าอยู่ไหนจ๊ะลูกค้าที่จะซื้อของเราอยู่ไหนจ๊ะ
ลูกค้าไม่ซื้อมุ้งแล้วลูกค้าได้มุ้งไปเต็มบ้านแล้วนะลูกค้าไม่ซื้อมุ้งแล้ว ลูกค้าไปซื้อถั่วลูกค้าไปซื้อถั่วแล้วลูกค้าไปซื้อถั่วจากบางกอกแล้วจ้ะ
ซื้อถั่ว ถั่วบางก๊อฟนี่เค็มนะเอาจริง
<laughs> ตดเหม็นนะบอกเลย
เฮ้ย
มีใครช่วยบังกรไหมจ๊ะนาย
ทันปะน่ะ
น่าจะอุ้มเลยที่เดิมที่เดิม
จ๋า
ไม่ได้ล้มไม้
นี่ไงจ้าไม่ต้องล้มไม้
เอ
สวยจ้านาย
้ย
หรอกจ้ะ
จ๋า สวยจ้า
โอ้โหล้มตรงไม้นี่น่ะ
ลูกค้าเป็นไงจ๊ะลูกค้าเป็นไงจ๊ะ
<laughs> ลูกค้ากินถั่วแล้วแม่บอกแม่ก็ชอบบอกแม่ก็ชอบถั่วได้
น่าจะหิวน้ำมานะน้ำไม่จ้านายจ๋า <laughs> น่าจะหิวน้ำ เสร็จแรกหนึ่งนะจ้านายจ๋า เดี๋ยวผมปั่นให้เอง ระหว่างเพื่อนนัว
มีใครอยู่ใกล้บางเบนไหมจ๊ะนายจ๋า
อยู่บางก๊อฟอยู่จ้ะบางก๊อฟอยู่จ้ะไล่บางก๊อฟต่อ
เฮ้ย
อยู่กันสองคน
จ้ะไล่บางก๊อฟต่อไล่บางก๊อฟต่อ
ได้ป่ะเฟสเหรอ
อุ้มเปล่าได้ยัง
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
อะไรอยู่กับบางเอกจ้ะนายจ๋าเขามาตู้โรตีแล้วจ้าลูกค้ามาแล้ว
มา
ลุมฮิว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 จ้ะลุม
จ้า
โอเค
ลูกค้ามาแล้วจ้าลูกค้ามาแล้วจ้านายจ๋า
ฮิวจ้ะ
เราพาลูกค้ามาจ้าจ้านายจ๋า
regroup นะจ๊ะจ๋า
ไปของหวานเสร็จแล้วเหรอตอนนี้
ลูกค้ามาแล้วจ้านายจ๋า อยู่กับบางเอกแล้วนะจ้านายจ๋า
เฮ้ยแวะเฮ้ยแวะ
เฮ้ย
แวะแวะ
คานคานคาน
เข้ามาเข้ามา
ขานเข้าไม้เร็ว
คาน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 
เข้าไม้เข้าไม้เข้าไม้เออ รอซ้อนนะจ๊ะนายจ๋า เฮ้ยทันไหมน่ะ
ลุกกันได้ไหมจ้านายจ๋า
เฮ้ยโอ้โหอุ้มกูแทน
โอ้โห พับได้พับได้พับได้ เดี๋ยวลุกแล้วเดี๋ยวลุกแล้วช่วยให้เดี๋ยวลุกแล้วช่วยให้
เสร็จ
ลุกเลย
แล้ว
อยู่กับบางเอก
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เอาเลย
นะจ๊ะนาย จ๋าอยู่ข้างบนนะจ๊ะนายจ๋าลงมาแล้ว
go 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 ไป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 
กู
นะจ๊ะนายจ๋า
ลบกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วจะซื้ออะไรเขาจะซื้ออะไรรอบนี้เขาจะซื้ออะไร
กลับมาแล้วกลับมาเร็วจริง
โอเค
นี่ไงล่ะเสือตัว
เขาซื้อมุงรวดแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังเบนจะตายแล้วบังเบนจะตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยบังเบนจะตายแล้ว
เอาสิเอ้ย
บางเบนลงไม่ได้แล้วจ้านายจ๋า
แป๊บนึงนะโอ้โหเลือด
มันเข้ามาหาบางเอกเลยจ้านายจ๋า
เดี๋ยวฮิวบางเบนก่อน บางเบน เอาลุกขึ้นมานี่มา เราฮิวกันไหมเร็วกว่า
ได้เลย
เอาลงไปข้างล่างแล้วจ้านายจ๋า
ไม่ลุก
ได้ลูกค้าตกลงไปข้างล่างแล้วจ้านายจ๋า
ต่อเขือต่อเขือ
ตกคือลงมาแล้วจ้านายจ๋า
ต้องปั่นแล้วว่ะไม่ไหวแล้วว่ะ
เอาละ ได้เวลาให้เราต้องปั่นไฟแล้วนะบังเบนจะแห้งอ่ะ
เบนจะแห้ง เบนจะแห้งนะเบน
บังเบนจะแห้งแล้ว
บางเบน
ไม่ไหวแล้ว
บังเบน
ลงไม่ได้แล้วจ้านายจ๋า
บางเบนจะแห้ง ข้าว
บางเบนต้องปั่นไฟแล้วนะบางเบน
เครื่องอยู่ไหนมี
มันเขากำลังจะมา
เฮ้ยมา
ที่
เลยจ้านายจ๋า
พี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้เจอบางเอกได้นะจ๊ะบางเบนโดนไม่ได้แล้วนะจ๊ะนายจ๋า
ผมว่าเขาเอาบางเบนแห้งว่ะ
บางเบนจะแห้งแล้วนะจ๊ะนายจ๋า
มาไล่
บางเบน
ผมว่า
เขา
เอาโรตีไปเสิร์ฟลูกค้าให้นะจ๊ะนายจ๋า
เขาเอาแห้ง แบบตักแห้งอ่ะ
บางเบนก็วิ่งเข้าไปหามาให้บางเอกหน่อยสินายจ๋า
นี่ไงนี่ไง
โอเคจ้ะนายจ๋า โอ้โหวิ่งโลกกันเลยนะจ๊ะ
ไล่ใคร โอ้ยไล่บังเบนมันน่ะเหมือนจะไล่บังเบนนั่นน่ะ
จ๊ะจ๊ะจ๋า ไล่บางเอกนะจ๊ะนายจ๋าไม่ใช่จ้ะ
โอเคโอเคโอเคบังเบนปั่นไฟแล้วนะ
จะเข้าเฟสสองอ่ะจะใช้ perk
ปั่นก่อน
โอเคจ้ะโอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวให้เขาแขวนบางกอมนะ
ปล่อยโดนแขวนไปก่อนนะโอเค
ได
จ๊ะนายจ๋า
้
บางกอมขายลูกขายถั่วกับลูกค้าเหรอจ๊ะนายจ๋า
แต่บางก๊อฟจะ
โอ้
ไปไหนแล้วล่ะไปไหนแล้วล่ะ
หมุงขายดีจัดหมุงขายดีจัด
ลักกี้กับคุณ32โอ้โหซื้อขนาดนี้บ้านร้อนแล้วบ้างดูทรงเนี่ย
เขาจะโซนเครื่องมันเนี่ย ไล่ใครอยู่ไหมอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวช่วยเขาตีเดี๋ยว
ซื้อใครอะไรอะไรใครอยู่ไหม
ไม่ไล่ใครเลยจ้ะ
ช่วยเขาตี
บางจ๋า
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วขายทั่วอยู่
โอเคโอเคตัวชั้นบนชั้นล่าง
เอาแต่ไม่เอานะ
เฮ้ยเหมือนจะเฟียด อุ้ยอู้เกือบโดนจะเอาหิวน้ำก็ไม่บอก
เหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะซื้อมุ้งเลือดไปเยอะเหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อยแล้วหิวคอแห้งน้ำไม่จ้านายจ๋ามาดิ น้ำไม่เจอไหนไม่เจอ
ตอนนี้แต้มจุกผมเต็มแล้วจ้านายจ๋า
เอาผมอยู่
สวัสดีครับเจมี่สวัสดีครับ
<laughs> น้ำไม่เจอไหนเจอ ปั่นเลยจ้า อยู่กับบังเกจ้า
โอเคจ้านายจ๋า
ไปแล้วหนีไปแล้ว เป็ดหนีไปไหนแล้วไม่รู้ ไปแล้ว อยู่แถวๆเครื่องนี่แหละเครื่องที่พี่เอกปั่นตอนแรก
อยู่กับผมนะจ๊ะนายจ๋า อยู่กับผมนะจ๊ะนายจ๋า
โอเค
เสร็จ
อยู่กับผมนะจ๊ะนายจ๋าอยู่กับโรตีลูกค้าอย่าเพิ่งโรตีนะจ๊ะนายจ๋า
หมดหนี้บ้านไม่มียุงแล้ว
วิ่งยาวนะจ๊ะนายจ๋า
หิวไหมบังก๊อฟหิวไหม
ไม่ฮิวไม่ฮิวไม่ฮิว
อ๋อโอเค
จะใช้ perk ไงเดี๋ยวให้เขาเขียนอีกที อยู่ไหนอะบางเอก
เหลือเครื่องเอ้ยนี่เสียงเครื่องตรงนี้ใช่ไหมน่ะ
อยู่ไหนไม่รู้นะจ๊ะนายจ๋า
เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้า
เอาเสร็จแล้วจ้า99ไว้ก่อนไหมจ้านายจ๋า
คิดว่าอยู่ไหนจ้า
ไม่รู้จ้ะนายจ๋า
เปิดประตูเลยจ้า
เอาเปิดประตูเลยจ้ะนายจ๋า
เปิดประตูเลยจ้า
<laughs> อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มเลย
เราควรจะให้เขาฆ่าไหมจ๊ะ
เฮ้ยอยู่หน้าประตู
เปิดประตูไว้เลย
แบบนี้
อยู่หน้าประตู
เราควรจะให้เขาฆ่าไหมจ๊ะ
อยู่หน้าประตูฝั่งนู้น
ถ้าเราออกเลยเราจะมีเลขสี่ไหมจ๊ะนายจ๋า
ต้องให้ส่งสายสืบไปหนึ่งก่อนเลยจ้ะ บังเกไข่น้ำจ้ะ เอายังไงดีเอาไงดีบังเอก
เดี๋ยวพี่ออกให้ก่อนก็ได้นะจ๊ะนายจ๋า
เขาไม่ได้แล้ว
โอเค
เขาไม่เล่นแล้วเหรอ
เขาไม่เล่นนะเขายืนเฉยๆเลยเหรอจ๊ะ
ชี้
โอ้โห
ให้เขาแขนชี้โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่โดน
โอ้โห
โอ้โหออกแล้วจ้ะนายจ๋า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เจอกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันประตูกันประตูกันประตู
บางเอกออกมาแล้วนะจ๊ะนายจ๋า
อย่าเพิ่งออกสิอย่าเพิ่งออกสิ
กันประตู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  เฮ้ยกูยังไม่ตาย
ออกมาก่อนแล้วนะจ๊ะนายจ๋า
กูยังไม่ตาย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 บังเบนยังไม่ตายจ้ะ
โอ้
บังเบนยังไม่ตาย
แล้วบางเอกไม่มีเลขไม่มีเลขสี่นะจ๊ะนายจ๋า
ต้องมีสิจะรู้ได้ไงล่ะ
บางเอกไม่มีนะจ๊ะนายจ๋า
ลุกได้ไหมน่ะ
โอ้โหรีบบอกเกิน
เราก็ไม่รู้ว่าจ๊ะนายจ๋า
กันประตูกันประตูกันประตู กันประตูชัวร์กันประตูชัวร์กันประตูชัวร์
โอเคโอเคช่วยโอเคช่วย
ยี่หายแล้ว
เอ้ยเราต้องไปช่วย
นี่แหละจ้ะ แต้มช่วยนะจ๊ะ
โอ้โห
จะให้ช่วยจ้ะ
จะบังคับให้กูช่วย
เอาเลยบัง
นายจ๋า
แล้ว
จะให้ช่วยจ้ะนายจ๋า
เอาเลยบังก๊อฟเอาเลย
เขาจะให้ช่วยแล้ว
ยิ่งแต้มผมเท่าไหร่นี่
โอเคเรา
โดนกั้นประตูปะเขาจะให้ช่วยแล้วกั้นประตูอย่าเพิ่งช่วยกูนะใช่ปะเนี่ย
วิ่งมาดึงจะหลุดแล้ว
ช่วยเลยจ้ะนายจ๋าต้องช่วยเลยจ้ะนายจ๋า
เขาจะให้ มันมีกั้นประตูหรือเปล่าไปดูคนเดียว
ไม่มีจ้ะนายจ๋า
ใช่เหรอ
ปล่อยแล้วจ้ะนายจ๋า
ใช่เหรอ
ไม่มีหรอกจ้ะ ไม่มีหรอกจ้ะนายจ๋า
ใช่เหรอ
ไม่มีหรอกจ้ะนายจ๋าถ้ามีก็น่าจะหมดไปนานแล้วจ้ะนายจ๋า
ใช่ไม่มี ดูแล้วไม่มี ไปออกเลยไหม
ออกเลยจ้ะนายจ๋า
มีกันไหมนี่
ไปให้เขาให้เขาฆ่าดีกว่า
โอเค
ใครตัว
นี่เล่นระเบิดจ้ะนายจ๋าบอดเลยแล้วจ้ะเขาไม่ฆ่าเขาปล่อยเขาวิ่งพาออกปล่อยไม่เห็นเหรอ
เบนก็
เลขสี่สามตัวไป
ไป
เฮ้ยมีเลขสี่ไอเบนเลขสี่แล้วตอนเนี้ยไอเบนคนเดียวเลยเฮ้ยมีอลิสเลขสี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย ผมออกมาแล้วผมออกมาแล้วผมมาแต้มฟิก
มันเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ
100% แต่เบนออกเบนจะบวก
ไอเบนอย่าดิ้นนะ
5,000
อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะ
มันมีแต้มตายอยู่ดีไม่ใช่เหรอมันมีแต้มตายอยู่ดี
เฮ้ยผมมีตี
เออโอ้โหบางโอ้แล้วบางเบนโอ้โหมีสี่ด้วย
เออ อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งไง
อลิสมีสี่ตัวเดียวอ่ะ
เดี๋ยวบังเกง บังเกงจัดให้ เพราะถ้าเบนแห้งตายนี่อีพิกอย่างนั้นอ่ะเขาไม่ปล่อยแห้งตายนะ
แล้วบางเบนจะมีเลขสี่ไหมจ๊ะนายจ๋า
ไม่มีแต้มมันเปลี่ยนวะ
บังเชื่อ
ไม่มีเอ้ยมี
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
อลิสหนึ่งไข่ตุ๋นดีหนึ่ง
yes
สองตัวเลขสี่สองตัวแล้วจ้านายจ๋า
สองก็ยากนะวิ่ง สวยเลยจ้านายจ๋า <laughs>
โอเคเลขสี่สองตัวหน่อยนายจ๋า
เดี๋ยวกันเจ
ส่งเขาได้มุงลวดมาเต็มบ้านเลยกูบอกเลย
โอ้โห ล้มจนแห้งอ่ะที่ดูดิ
อันนี้ถึงหน้าที่ของจานเจแล้วนะจ้านายจ๋ามีเลขสี่ให้สองตัวแล้วจ้ะ
เขาบอกโหดไปพี่เขาบอกโหดไปพี่